Vlog one day ของนานะค่ะอยากจะบอกว่าเป็น
ไม่อยาก
vlog ที่ complete ที่สุดในชีวิต ทุกคนเห็นอะไรไหมคะนานะได้คุยกับพี่ลิซ่าแบบใกล้ชิดมาก
นั่น
ขอย้อนกลับไปเมื่อ3วันก่อนก่อนหน้านี้นานะได้รับสิทธิ์จาก
นั่น
True Money ค่ะ True Money เขาจัด fan meet กับพี่ลิซ่าค่ะทุกคนอันนี้บอกเลย
อัน
no spon ใช้สิทธิ์ตามประชาชนทั่วไปเหมือนกันคือหนึ่งสิทธิ์ได้แค่หนึ่งคนมามีก็เลยเสียสละให้นานะได้เข้าไปเป็นผู้โชคดีหาพี่ลิซ่าค่ะ
ใช่ ก็คือ
ขอมาอวย True Money หน่อยละกันนะ
หลัง
ที่แอบใช้เขามาอยู่นานนี้รู้สึกปลื้มปริ่มสุดๆ
วัน
fan meet ครั้งนี้เขาให้ผู้โชคดีถึง 2,700 คนเลยค่ะ แล้วแถมยังมี lucky fan ให้อีก 40 คนด้วยภายในงานก็คือซุ้มถ่ายรูปซุ้มเล่นเกมก็คือจุกการบริหารคนเข้างานก็คือเลิศมีซุ้มไหนให้รอนานแล้วก็แออัดเลยค่ะแถมยังได้เขียน
ภายใน จุก ไม่ ค่ะ
Post-it อวยพรวันเกิดพี่ลิซ่าด้วยนะกิจกรรมทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดค่ะฮอเปิดแล้วทุกคนได้เวลาอำลาหมามีเพื่อเข้าไปหาพี่ลิซ่าแล้วหมามีแอบเจอรุ่นน้องก็เลยฝากให้ดูแลนะนะค่ะ
ทุก ได้ แล้ว
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในงาน
ค่ะ
พี่ลิซ่าตัวจริงก็คือน่ารักมากๆยิ่งดูยิ่งหลง
ยิ่ง
ขอแอบเซลฟี่กับพี่ลิซ่านิดนึงจะจับฉลาก
เขากำลัง
10 คนที่ได้เป็น lucky fan เซลฟี่กับพี่ลิซ่าแล้วค่ะ ใจก็แอบหวังแต่คนก็คือเยอะมากนะก็ไม่ได้ค่ะเป็นเล่นเกมก็คือ
ใจ นั่น แต่พอ
นานาชา I67
เย้ทุกคนนะได้ขึ้นไปบนเวทีด้วยค่ะแต่ว่า
แต่
20 คนของนานะก็คือไม่ได้เซลฟี่นะแอบเสียดายก็คือสั่นไปทั้งตัวแล้วค่ะทั้งปากทั้งมือนะคะก็คือพูดไม่ออกเลยจริงๆก็คือไม่ได้เตรียมใจเลยว่าจะได้ขึ้นไปไปถึงสถานการณ์จริงก็คือหัว
แต่แค่นี้ ค่ะ เอาจริง พอ
blank ไปเลยค่ะไม่ว่านะถามอะไรพี่ลิซ่ามันมาบอกหน่อยนะถ่ายพี่ลิซ่าบอกให้สู้ๆด้วยแหละที่เป็นติ่งพี่ลิซ่าแบบฉันก็คือสลบจ้ะจะไม่อวยถึงวันนี้ไม่ได้ละรอบนี้นี่เลยก็คือข้อมือ
ใครดู สุดท้าย คน นี่
lucky fan ค่ะ
ที่ ใส่ของพี่ลิซ่าใส่รูปพี่ลิซ่า
อ๋ออันนี้ไง อันนี้หรือเปล่า
ใช่
นี่ไง
และนี่ก็คือของพิเศษเพิ่มเติมที่ให้ lucky fan ค่ะเลยก็คือตะมุนตะมีมากน่ารักสุดๆจะรู้ว่าชีวิตหนึ่งจะได้แบบนี้และนานาก็ต้องขอบคุณ
บอก ใคร และ
FC ทุกคนที่อยู่หน้างานด้วยนะคะคือดีใจที่ได้คุยกับพี่ลิซ่าแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่
ก็
FC จำได้ขอบคุณ
นานะ
FC ของนานาทุกคนมากๆนะคะนานาไปไหนก็คือไม่เคยเหงาเลยมีวนเวียนพี่ๆน้องๆแวะมาถ่ายรูปกันนานาทุกที่เลยค่ะมามีสัญญาว่าจะใช้
เดี๋ยวนี้ จะ นานะก็
True Money ต่อไปก็ต้องเป็น
ปีหน้า
lucky fan แล้วไหม สุดท้ายก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เก็บภาพมาให้นานานะคะอยู่บนเวทีก็คือลุ้นมากว่าจะมีใครถ่ายภาพมาให้นานาไหม
ตอน แต่สุดท้ายก็มีเยอะเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ